ค่ะก็ อยากรู้ว่า ผู้ต้องหาผู้ร่วมกระทำก่อเหตุนะคะมีใครบ้าง
มาสาย ก็ มีคุณจร มีคุณล็อกเกิลก็คือคนที่ติดคุกอะครับ
อืม คุณจอห์นคุณวอลเกิล
หมายถึงมากกว่านั้นน่ะ
แล้วมีใครอีกคะ นอกจากที่จับมานะคะ อันนี้มันเราจับมาได้แล้วนะคะมันยังไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่
ก็อยากได้ที่เป็นประโยชน์มากกว่านั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วโทษที่ลดนี่จะลดได้มากแค่ไหนครับผม
ก็คงไม่ใช่ติดคุกตลอดชีวิตนะคะ ก็ถ้าจะมีการลดโทษก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณให้ความร่วมมือขนาดไหน เบื้องต้นเนี่ยในเรื่องของหากคุณทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อ GCPD เนี่ยเราก็จะลดโทษให้เรื่อยๆ แต่ ระหว่างนี้ค่ะอาจจะมีการ กักบริเวณคุณให้อยู่ในที่ที่หนึ่งรวมถึงติดตั้งเครื่องGPS หากคุณออก หรือหลบหนีออกจากบริเวณที่กำหนดนะคะที่กักไว้
อืม
ตอนนี้นายรู้ไหมว่า
ค่ะ คุณก็จะโดนโทษหนัก
ตอนเนี้ยถ้านายพูดชื่อคนครบตามจำนวนที่เราทราบมาให้เรารู้ได้ นายจะเป็นคนที่มีอิสระที่สุดเลยนะ
อาอิสระที่จะออกไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคงมีอะไรที่อยากทำเยอะเลยสินะคะ
ในบรรดาทุกคนน่ะ
ลิสก็ว่าคุณน่าจะมีอะไรที่อยากจะทำเยอะอยู่นะคะ
ยิ่งนายเข้ามาเป็นคนสุดท้ายและนายบอกข้อมูลซ้ำๆน่ะ
ถ้าเกิดคุณให้การที่เป็นประโยชน์
นายจะไม่ได้ออกมาจากที่นี่เอานะ
สิ่งที่ผมอยากทำข้างนอกอะเหรอ อืม
ไอริสเขาไม่เข้ามาหานายที่คุกทุกวันหรอกนะ
ลิส อันนี้อยู่ในหน้าที่นะคะ เรื่องนั้นอาจจะต้องตัดออกไปก่อน
ที่ผมเท่าที่ผมรู้ก็ มีแค่ออสตินครับผม
คุณออสตินลี
แล้วสมโชคล่ะ
สมโชคเขาก็เป็นแค่น้องผมอะ
เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เหรอครับ
ผมไม่เห็นครับผม
อ
แต่ถ้าเราบอกว่าเราสามารถจับเขาได้โดยที่เราไม่ต้องการคำพูดของคุณด้วยซ้ำอะ
ืม
ก็อยู่ที่คุณตำรวจแต่ผมรู้เท่าที่ผมรู้แค่นี้แหละ
แน่ใจนะคะว่าสิ่งที่คุณพูดมันไม่ใช่การให้การเท็จนะคะ
แน่ใจครับผม
เพราะว่าในเรื่องของหลักฐานนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะคะถ้าคุณให้การที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันจะ ลดโทษลงได้อีกนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณปิดบังเมื่อกี้มันคือการให้การเท็จนะคะ
ใช่นายรู้ไหมสิ่งที่นายเพิ่งพูดน่ะ มัน ทำลายอนาคตตัวเองชัดๆเลยอะ
ผมรู้แค่นี้จริงๆครับ
คิดเยอะๆก่อนจะพูดอ่ะฮะ ก่อนจะพูดอะไรออกมาเนี่ย คิดให้มันนาน
เราค่ะ เราไม่ได้กดดันนะคะแต่ว่า ผลประโยชน์มันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะให้การที่เป็นประโยชน์ได้มากขนาดไหน
ฉันจะถามอีกครั้งนะ
ก็อย่างที่ว่าคุณตำรวจผมรู้แค่เนี้ยแหละ
สมโชคไม่ได้อยู่ในขบวนการจริงๆหรอ
การ
ไม่เห็นครับผม
อืม
ๆอยู่ดีๆก็ตาบอดขึ้นมาซะงั้น
นั่นน่ะสิ
รู้แค่นี้เหรอ
อ้อ
ฉันให้โอกาสนายครั้งที่สองหืม
โอ้ย มันก็เหมือนครั้งก่อนๆที่คุณชอบซ้อมผมในคุกอ่ะคุณสมิธ
แล้วยังไง
คุณก็ทำมันเป็นปกตินะ
มันเหมือนใช่ไหม มันเหมือนใช่ไหมแล้วมีอะไรดีขึ้นไหม ฮะ
คุณกับผมต่างกันตรงที่ผ้า
มันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเหรอฮะ พูดแค่นี้มันจะยากอะไรวะ พูดให้มันตรงกับคนอื่นดิไอ้สมองน้อยอะฮะ ฉันได้ยินว่านายความจำเสื่อมมาเหรอ หรือว่าเป็นผลกระทบจากการความจำเสื่อมของนายฮะ อืม
อ้อ
นายจะไม่ได้อยู่ที่นี่ นายจะอยู่ที่โรงพยาบาลเข้าใจไหม
ทำไมต้องเป็นโรงพยาบาลอะคุณตำรวจ
ฉันมีความสุขตลอดแหละที่ได้ซ้อมพวกนายเนี่ย
ถึงว่าประแจคงมีคุณเป็นไอดอลสินะ
<laughs> ไอ้นี่มันไร้ประโยชน์
มันน่าจะมีวิธีที่ทำให้เขาพูดได้ดีกว่านี้นะ
ช็อตไฟฟ้าเหรอ
ช็อตไฟฟ้าเหรอคะดิฉันว่ามันดูจะ
ไม่ ได้หมายถึงความรุนแรงนะไม่ได้หมายถึงความรุนแรง
เป็นแนววิธีอื่นจะดีกว่าไหมคะ
ทำไมถึงรุนแรงกับ พวกผมอีกแล้วอ่ะ
หุบปากดิ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ผมวิ่งไปแล้วนะ
คุณอยากให้ผมให้การไม่ใช่เหรอผมให้การแล้วผมรู้เท่าที่ผมรู้แค่เนี้ยจริง
เขาหูวิ่งไปแล้วหรือเปล่า
ไม่เขายังอยู่คุณน่ะต้อง
ผมได้ยินนะ
คุณนะหูวิง
ขยับหูขยับหูนิดนึง
ไม่ ถ้าหมายถึงเขาเนี่ยไม่ได้ยินฉันน่ะ
ๆอ้าวได้ยินสิคุณสมิธ
หมอเนี่ยโดนมากกว่านี้ก็โดนมาแล้ว
นี้ทั้งวันก็ยังไหวครับ
โอ
เขาดูไม่เจ็บ้เลยนะคะ
ระวังนะสุขภาพ
ขออนุญาตลิสขอคุยกับเขาก่อนดีกว่าค่ะ
รีบพาเขาออกไปดีกว่า ไปไปไปพาเขาออกไป
ครับ
ห้องพยาบาลอยู่ข้างๆ
ห้องพยาบาลเราใช้เป็นที่เก็บนักโทษ
ส้มไปเอาคนอื่นมาไปเอาคนอื่นมาเลย
อ๋อ
แน่ใจว่าแอบฟังอยู่หรือเปล่า
เหลืออีกคนหนึ่งอ่ะ
กำแพงมันหนาเขาไม่ได้ยินอะไรหรอก
ใช่ไปเอาไปเอามาเลยอีกคนหนึ่ง
โอเค